โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Carx Drift Racing Online ภาคที่สองนะครับผมก็เป็นภาคที่เรียกได้ว่าเน้นการเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับโดยการ drift กันแบบ tandem มันๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนครับสำหรับภาคนี้นะ ภาคแรกเนี่ยก็โอ้โห เล่นกันสนุกมากนะครับ แล้วก็ drift ง่ายมากนะครับ แล้วก็มี mod ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ภาคนี้ไม่รู้จะแบบว่ายังไงเหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมไปลองเล่นมาแล้วเนี่ยอ่า handling รถไม่เหมือนภาคแรกเลยนะครับ จะบอกว่าเหมือนกับ Carx Street มากกว่า Carx Street หรือว่า Carx Drift Racing ภาคสามอ่ะที่แบบไม่ใช่ตัวออนไลน์อ่ะทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันมีภาค สาม ด้วยเหรอพี่อั๋นมันมี Carx Drift Racing กับ Carx Drift Racing Online นะครับ ก็คือมีคำว่าออนไลน์กับไม่มีคำว่าออนไลน์เนี่ยไอ้คำว่าออนไลน์เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในเวอร์ชัน พี ซี ครับทุกคน อ่าส่วน Carx Drift Racing ภาคสามอ่ะก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับผมงงไหมเออ แต่นี่เป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับอ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะภาคนี้ก็เหมือนภาคแรกเลย แต่งรถได้ละเอียดมากนะครับทำทรงทำสีอะไรได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะจูนรถได้ละเอียดมากนะไม่ว่าจะเป็นโช้คนะแคมบง camber นะครับผมสปริงอะไรเงี้ยยางอยากได้โปรไฟล์เท่าไหร่นะกว้างเท่าไหร่ได้หมดนะครับผม อี ซี ยู อี ซี ยู ปรับได้นะครับนะเฟืองเกียร์ปรับได้หมดอยากได้แบบเฟืองเกียร์ยาวเฟืองเกียร์เล็กเฟืองเกียร์ใหญ่เฟืองเกียร์อะไรก็ปรับได้หมดเบรกเบรกอะไรก็ได้หมดอะทุกคนคือดีมากนะครับผมแล้วก็เวิร์กช็อปก็สามารถ swap เครื่องได้นะครับ ตอนนี้มีให้เลือกประมาณ ห้า เครื่องนะครับผมนะมี เอส อาร์ ยี่สิบ นะมี แอล เอส นะครับมี สอง เจ มี อาร์ บี ยี่สิบหก แล้วก็เครื่อง จี ที อาร์ นะครับหรือว่า วี อาร์ สามสิบแปด นั่นเองนะฮะเออประมาณนี้นะแล้วก็ body kit ก็คือแต่งได้นะครับ แต่งเปลี่ยนฝากระโปรงฝากระโปรงอะไรเงี้ยได้หมดเลยสปอยเลอร์สปอยเลอร์นะครับผมแม้แต่ล้อนะครับก็มีให้เลือกเยอะมากนี่เห็นไหมล้อเยอะจริงๆนี่ก็ลองมาเลือกกันดูนะครับล้อเยอะอยู่นะนี่ใส่เป็น จี อี ไปแล้วกันล้อยี่สิบ <laughs> เอาเรื่องไหมล่ะนี่ค่าใส่ สองพัน กว่านะครับทำสีได้ละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับนี่ผมก็เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวฝากระโปรงดำนะครับนะวันนี้เรามาเล่นเป็นรถมัสแตงดีกว่านะครับผมมัสแตงรถอเมริกานะครับเบื่อรถญี่ปุ่นแล้วอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็เลยมาเล่นรถเมกันบ้างนะครับผมตอนนี้มันมีให้เล่นอยู่ประมาณ สาม ด่านนะครับมีอีบิสึมีคามิโรสแล้วก็ฟูจิสปีดเวย์นะครับเดี๋ยวไปคามิโรสดีกว่าทุกคนจะได้เห็นภาพว่า handling มันเป็นยังไงนะครับใครที่เล่น CarX Street มาแล้วเนี่ยก็จะปรับตัวได้ไม่ยากนะครับก็คือสามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะว่า handling เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวยากหน่อยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบช่วยเลี้ยวที่เรียกว่าไงเดียเป็นระบบช่วยเลี้ยวที่แบบว่าช่วยเยอะมากทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวอ่ะเราแทบจะไม่ได้คืนล้อเลยครับเราแทบจะหันจอยเข้าหาโค้งตลอดเลยอ่ะงงไหม <laughs> เออถ้าถ้าแบบเป็น handling แบบไม่มีตัวช่วยมากเราก็คือเราจะต้องคืนล้อเองใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ใช่ครับเกมนี้ไม่ต้องคืนล้อครับ เออมันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม เออแล้วก็ demo เนี่ยสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะ เออไปเล่นห้องออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะครับแต่ว่า มันค่อนข้าง bug อยู่นะครับผมก็คือ ชนกันเละเลยอะ เละแบบเละเทะเลยทุกคน <laughs> รถพังตั้งแต่รถพังตั้งแต่รถ spawn มาเลยอะนะอารมณ์ประมาณนั้นเออเพราะฉะนั้นผมก็คงไม่ได้จะรีวิวออนไลน์ให้ดูนะแต่ให้ทุกคนอย่าไปอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันนะครับลองโหลดมาดูนะครับผมว่ามันเล่นสนุกอย่างไรนะครับ โอเค อุ้ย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  มาแรงจัด โอเค แอล เอส หรือว่าเครื่องไอเนี้ย เครื่อง แอล เอส ผมว่าขับง่ายดีนะมันไม่ต้องรอเทอร์โบอ่ะ มันค่อนข้างขับง่ายดีผมอยากให้ทุกคนมาลองเอามัสแตงไปหัดขับก่อนหรือไม่ก็ swap เป็น แอล เอส ไปนะครับ เพราะว่ามันมันขับง่ายดีมันไม่ต้องรอรอบเทอร์โบอ่ะนะฮะ เออ เวลาโค้งแคบๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะ drift ง่ายมากนะครับ หรือว่าตัว U ที่แบบว่าเป็นตัว U จ๋าๆเลยอ่ะเออมัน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 จะ มันจะง่ายสำหรับมือใหม่มากนะครับ อ่าสังเกตว่ารอบมันจะแบบบุรุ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 เหมือนตัดรอบใช่ไหมตัวนี้ตัวเกมมันมีระบบช่วยเลี้ยวไม่พอนะมันมีระบบช่วยตัดรอบรถด้วยนะครับก็คือมันจะไม่ให้เรา oversteer จนเกินไปหรือว่า ไม่ให้เราเนี่ยท้ายปัดจนเกินไปทุกคน ทำให้มันเล่นง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าเห็นไหม นี่ประมาณนี้นี่โอ้โห drift มันดีว่ะ ยิ่ง drift บนเขานี่แบบโคตรมันเลยนะ แล้วถ้ามากับเพื่อนสักสามสิบคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรับรองว่ามันกว่าเดิม นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ได้เห็นไหม รอบมันจะตัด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 หน่อยนะครับ ไม่ใช่ anti lag หรืออะไรนะทุกคนรอบรอบมันล็อกนะครับผม อ่าประมาณนี้ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวต้องไป ไป area สาม area สามนี่มันนะครับมันจะมีโค้ง โค้งแบบไอ้นี้อยู่เขาเรียกว่า โค้งตัว U นะครับอย่างเยอะเลย นี่ตรงนี้แหละจะมันนะครับผมนี่ อ่า นี่ต้องโค้งแบบนี้ โอเค แวบ ไปแล้วโอ้โหดีโคตรมัน นี่ถ้ามากับเพื่อนสักยี่สิบคนนะบอกเลยว่ามันโคตรนะครับ แต่ตอนนี้ห้องออนไลน์ยังยังบั๊กอยู่นะ <laughs> เหมือนเขายังไม่แยกเซิร์ฟอ่ะแล้วเราจะเจอพวกรถ ping เยอะนะครับ พอเจอรถ ping เยอะปุ๊บมันก็เลยชนกันมั่วไปหมดเลยนะครับ โอเคต้องรอเขาเปิดตัวอีกทีนึงนะ ถ้าเขามีเซิร์ฟให้แยกอะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่านะครับ อ่านี่โอ้โหให้อารมณ์มากเลยครับ ให้อารมณ์เหมือนอยู่ใน Initial D อะไรประมาณนั้นนะครับผม อ๋อเฟี้ยวฟ้าสุดๆเย้ ไป นี่ใช้คันเร่งไม่เยอะนะเนี่ย ถ้าสังเกตว่ารอบมันมาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโห คือเกมก็กินสเปคอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาเอาเข้าจริง <laughs> มีแหลกมีแหลก มีแหลกด้วยมีแหลกด้วย โอเค ไปฮะ โอเคครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าราคาเปิดมันจะมาราคาที่กี่บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเปิดสักกี่บาทเชียว แต่เกมเหมือนไม่ได้เป็นเกมลิขสิทธิ์อ่ะ ผมว่าน่าจะประมาณสี่ห้าร้อย เหมือน CarX Street อ่ะผมผมคิดว่าราคาน่าจะพอๆกัน โอเคเฮ้ยเฮ้ยมีคน drift มากับเรา มีคน drift มามีคน drift มารอก่อนรอก่อนรอก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนำไปเลยนำไปเลยพี่ เอ อ่าไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้พี่แก drift ไวจังวะ ไปฮะ อ่าไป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  ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ โอ้โหอร่อยมาก อ้าวพี่แกเลี้ยวกลับแล้ว <laughs> เนี่ยประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้โหดูวิว วิวโคตรสวย จอดตรงนี้จอดตรงนี้ อืมเป็นไง วิวสวยมาก อ่าขอถ่ายรูปสักหนึ่งแชะ อ่าขอขออีกหนึ่งแชะดิ อืม วิว วิวโคตรสวยครับ ไม่ใช่สวยธรรมดานะแบบโคตรสวยอะ่ะ โหมุมนี้ได้ว่ะทุกคน ได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองไป tandem ให้ดูกันบ้างนะครับสำหรับ การ drift tandem เนี่ยก็จะยากหน่อยนะเพราะว่าเราต้องเราต้องเฟี้ยวจริงๆอะถ้าเราไม่เฟี้ยวเราก็ <laughs> เราก็อันนี้ยากอยู่นะครับ สภาพรถเยินมากทุกคน อ่ามาพร้อม ไป โอเค อ่ะ แป๊บตั้งใจ drift หน่อยตั้งใจ drift หน่อย โอเค โอเค ค่อยไปค่อยไป พยายามเก็บเป็กให้ได้ครบ โอ้โหได้แค่เจ็ดสิบเอง ดิฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ามามามา พร้อม ไปไปไปดูซิว่าเราเราจะตามได้ดีไหม โอ้ยชนไปนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ เอาชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหน่อย จังหวะนี้ชิดหน่อยครับชิดหน่อยครับ โอเค โอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงนิดนึง ตามไปตามไปโอ้โหโอ้โหได้นิดนึงโอ้ชนก่อน ได้แค่หกสิบห้า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ขอ reset ใหม่ก่อนโหแล้วแล้วทำไมรถมันพังเยอะขนาดนี้เนี่ย สภาพรถคือดูไม่ได้เลย <laughs> สภาพรถเยินมาก เอาไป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  โอเคฮะ โอเคฮะไป เจ็ดสิบเก้าแล้ว คะแนนจะลดไปมากกว่านี้เลย โอเค โอ้โห ได้หกสิบหกเอง ไม่ไหวไม่ไหวผมผมดิฟไม่เก่งขนาดนั้นว่ะ เอามาพร้อม ไปครับ จังหวะนี้ตาม โอเค ดิฟตามไปตามไปตามไป โอเค อุ้ยชน ชนซะก่อนเมื่อกี้ เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว แต่ไปชนก่อนไง อืมในห้าสิบ เอาใหม่เอาใหม่ ขอตามใหม่อีกรอบนี้ ผมว่ากำลังดีแล้วแหละ ถ้าเราไม่ชนซะก่อน เอาไปไปไป โอเค ไปครับ สมาธิหน่อยสมาธิหน่อย จะบอกว่าลายนำก็ไม่ใช่ดีนะ <laughs> โอเค โอเคสภาพรถคือเยินมาก อ่าค่อยๆตามไป โอเค ตามได้เจ็ดสิบแปดค่อยยังชั่วหน่อย โอ้โหดูสภาพไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> เละมากทุกคนเละมากอ่าเรามาอยู่กันที่อีบิสึบ้างนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาโดดตรงนี้กัน นี่โดดตรงนี้โดดตรงนี้ วู้ฮู้นี่แล้วก็ตูมเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหสภาพรถ ดูไม่ได้เลยดูไม่ได้เลยโอ้โหแล้วดู แหลกแหลกทุกคนแหลก ไอเจ็ดยังแหลกอ่ะทุกคนโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์นะเกมกินสเปคค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ โอเค โอ้โห frame rate นี้ไม่ได้เลยอะ เกมกินสเปซอยู่ โอเค นี่สนาม สนามของคนที่ชอบ drift นะครับ อ่าไปไปไปเดี๋ยวไปโดดตรงนู้นก่อน ไปครับโดดยิ้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ยังงงกับ handling อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Carx Drift Racing Online ภาคสองนะครับก็ลองไปโหลด demo มาทดลองเล่นกันได้นะครับใน Steam นะฮะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย